สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie ช่วงนี้นะครับผมไม่ได้อัดคลิปกันยาวเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าที่วิทยาลัยผมที่ทำงานผมเนี่ยตอนนี้ก็เด็กมีการสอบกันอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มีเวลามาทำคลิปและวันนี้เองผมก็ได้ไปรับชมภาพยนตร์นะครับผมเรื่องหอแต๋วแตกสัปหยดนั่นเองนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น วันนี้นะครับผมมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า ผมเองนั้นไม่มีแผนที่จะดูเลยนะครับ แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกระแสที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็เลยไปดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ นอกเหนือจากการที่เราจินตนาการไว้เยอะมากเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะทำรีวิวในการมาพูดถึงเรื่องหนังเรื่องหอแต๋วแตกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีเนื้อหาบางส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครต้องการจะหลบสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจที่จะฟังนะครับผมมาลองดูนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นั้นมันตรงใจกับทุกคนที่ดูกันหรือเปล่านั่นเองครับ กับประเด็นที่ผมจะพูดถึงในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 13 ประเด็นด้วยกันนะครับ เอาประเด็นแรกเลยแล้วกันเนาะ เป็นการพูดถึงเรื่องของรายได้ของหนังเรื่องสัปเหร่อ ที่รู้สึกว่าจะทำยอดได้ประมาณ 700 ล้านน่าจะได้นะครับ กับเรื่องของธี่หยดนะครับ ที่ทำรายได้ไปกว่า 500 ล้านเลยทีเดียว ซึ่งหนัง 2 เรื่องนี้นะครับผมเป็นหนังที่ทำรายได้ได้สูงสุดในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือประมาณสักปีที่แล้วมั้งประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่หนัง 2 เรื่องนี้นะครับผมนะมันมีความแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ประมาณว่า ผมเองได้ดูหนังทั้ง2เรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับหนังสัปเหร่อเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาก่อน และหนังธี่หยดก็เท่าเหมือนกับว่าเข้าตามมานะครับทำให้หนังสัปเหร่อเนี่ยตอนนั้นนะครับเป็นกระแสที่ค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆ ผมเองก็ไปดูรู้สึกว่ามีทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของหนังสัปเหร่อด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็ทำหนัง ทำคลิปเกี่ยวกับธี่หยดด้วยเช่นกัน หนังของสัปเหร่อเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังการทำหนังผีในธีมใหม่ที่แบบเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงมากๆ ที่ผมดูนะทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรที่น่าสนใจในหนังเรื่องนี้เยอะมากๆเลยทีเดียว เป็นการเปิด ศักราชใหม่ของภาพยนตร์ไทยก็ว่าน่าจะได้นะครับ และพอหนังเรื่องสัปเหร่อกำลังจะออกโรงเนี่ยธี่หยดก็เข้ามาทำให้ธี่หยดเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่า ธี่หยดเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ส่วนหนึ่งจากหนังเรื่องสัปเหร่อด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกว่ากลิ่นอายของการดูหนังผีเนี่ยมันยังแบบครุกรุ่นอยู่นะครับผมเมื่อหนังของสัปเหร่อกำลังจะออกธี่หยดก็เข้ามาต่อโรงแล้วรู้สึกว่าโอ้ยทั้งณเดชน์เล่นเนี่ยมันเล่นได้ดีจริงๆนะครับอันนี้เขาเล่นได้ดีจริงๆเล่นเป็นอะไรนะพี่ยักษ์อะไรประมาณนั้นนั่นเองครับทำให้หนัง2เรื่องนี้มีรายได้ที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว ตัวของหอแต๋วแตกหรือทางพจน์อานนท์เนี่ยก็เลยเอาหนังนี้มาแซวกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นสัปเหร่อเป็นอะไรยังไง เพราะฉะนั้นในหนังเรื่องนี้คุณจะเจอผี ที่ปรากฏตัวในหนังเรื่องธี่หยดพร้อมกับสัปเหร่อน่าจะมาคนเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะมาคนเดียวนะครับผมก็มาการทำการต่อสู้กันนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูเนื้อหาในเรื่องอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องที่2ครับ พอผ่านต้นเรื่องของไตเติ้ลไปสักพักเนี่ยก็จะมีการล้อเพลงของเปิ้ลไอรินนะครับที่ประมาณว่าอะไรนะ ไอเพลงอะไรที่เขาล่าสุดที่เขาร้องอะไรอะ ปัญหาทำให้ฉันเติบโตอะไรเนี่ย เพลงนี้ครับผมนะแล้วก็ประมาณรู้สึกว่าคนที่ร้องน่าจะเป็นคุณจตุรงค์นะครับผมร้องไปสักพักหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเพลงเนี่ยแม่งแต่งเพราะจังเลยเนี่ยแต่งแค่10 นาทีเองเนี่ยแม่งเพราะมากเลยแต่เพลงอะไรวะแม่งดังแป๊บเดียวแล้วก็เงียบไปเลย เรียกเสียงขำได้ว่า มีการเอาเพลงของเปิ้ลไอรินมาแซวอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทำให้เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่2นะครับที่ผมจับได้นะครับส่วนธีมที่3เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายเล็กๆนะครับผมนะเป็นการล้อธีมหนังของหนังเรื่องเหมยลุนั่นเองนะครับที่แสดงโดยอะไรนะทางคุณซีใช่ไหมแต่ผมจำไม่ผิดซีศิวัตรแล้วก็ คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยประมาณนี้นะครับเป็นธีมหนังที่ประมาณว่าลูกมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าสิงของผีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยขับรถเดินทางไปช่วยลูกอะไรประมาณนั้นเองนะครับทำให้รู้สึกว่าในประเด็นที่3ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเลยมีกลิ่นอายของหนังเรื่องเหมยลุอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่4นะครับผมนะพอผมฟังชื่อคือเขาไม่ได้พูดอะไรมากมายนะเป็นการแค่แบบแนะนำตัวนะครับ3คนพระ3องค์ที่อยู่ในป่าเนี่ยนะครับมีการเอ่ยชื่อขึ้นมาทำให้ผมขำได้เลยนะครับเป็นการล้อชื่อของนักการเมืองดัง3คนผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นใคร ต้องไปดูเองแล้วกันนะครับพอเอ่ยชื่อมาผมก็นั่งขำ <laughs> ก็กล้าเอามาเล่นเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะเป็นการล้อเลียนชื่อพระนะครับผมนะอ่ะประเด็นที่5ครับประเด็นที่5เนี่ยนะครับผมเป็นการพูดถึงคดีของนักกีฬาโอลิมปิกกันแล้วกันนะครับผมนะของคนหนึ่งเนาะที่ไปเที่ยวกลางคืนนะครับแล้วเจอเยาวชนเนี่ยนะครับก่อนที่จะพาไปนอนด้วยกันนะครับแล้วพบว่าเยาวชนเนี่ยนะครับ อายุแค่17ปีประมาณนี้นะครับเกิดเรื่องประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโดยที่คนพาไปก็คือตัวของน่าจะอะไรชื่ออะไรนะที่โกติมันเล่นนะคือโกติเนี่ยเขาเล่นเป็น2บทบาทนะครับผมเป็นคนที่ตายไปแล้วแล้วก็เป็นน้องที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมจำชื่อมันได้ผมหาก่อนนะผมจำไม่ได้ตัวของโกตินะครับผมนะที่เล่นเนาะแพนเค้ก ชื่อแพนเค้กใช่ใช่แพนเค้กนะครับผมแล้วก็อีกคนน่าจะเป็นน้องของแพนเค้กชื่ออะไรผมจำไม่ได้แพนด้าประมาณนี้นั่นเองนะครับตัวของแพนเค้กนี่ตายไปแล้วนะครับแต่แพนด้ายังมีชีวิตอยู่เนาะก็เลยมีการเซลเหมือนกับว่าเฮ้ยกูอยากเจอมึงทั้งสองคนเนี่ยมาเจอหน้ากันเลยแต่ไอตัวของแพนด้าบอกโอ้ยคงไม่เจอหรอกเพราะว่าพี่เขาแบบวุ่นๆอยู่อะไรประมาณนี้ <laughs> คือตัวเดียวเล่น2บทบาทเลยเนาะนะครับแล้วตัวของแพนเค้กอีกเนี่ยเหมือนกับว่าไปเที่ยวกลางคืนแล้วเจอหนุ่มนะครับผมก็เลยถูกใจก็เลยขอเอาไปนอนด้วยสุดท้ายก็ไปรู้ว่า ผู้ชายคนนั้นอายุ17ปีเลยประมาณนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่6นะครับผมนะมีการเอา นักแสดงผมจำไม่ได้ว่านักแสดงหรือนักร้องเนี่ย เป็นตัวจริงหรือเปล่านะเพราะหน้าตาคุ้นๆเนาะเป็นคนที่ร้องเพลงองค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจอะไรประมาณนี้นะครับมีการเอามาแซวแล้วก็เป็นมุกตลกเล็กๆน้อยๆแต่เขาเล่นได้ดีมากเลยนะผมไม่รู้ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันดูแล้วมันก็แบบก้ำๆกึ่งๆเนาะเพราะว่าเพลงของคนเนี้ยเพลงองค์เทพสามตาเนี่ยผมก็ฟังแค่มันผ่านนะครับก็จำหน้าเขาลางๆได้ว่าเอ๊ะมันเป็นตัวจริงหรือเอาคนหน้าเหมือนอะไรมาประมาณนั้นเองน่าจะเป็นคนเดียวกันเนาะผมจำไม่ผิดนะครับผมนะ ประเด็นที่7ครับผม ประเด็นนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องตลกมากเพราะมีคนมองหลายคนแล้วนะครับว่า น้าโบ๊ทโอนไว คุณเคยเจอไหมน้าโบ๊ทโอนไวเนี่ยผมเคยเจอบ่อยๆทางช่อง TikTok นะครับผมที่เขาเอา ไปอยู่แก๊งไอ้พวกอะไรนะแก๊งไม่ได้อาบน้ำไอ้แก๊งอะไรนะนั่นแหละไอ้พวกบิดเลิศไอ้พวก ลุงโทนี่อะไรพวกนั้นนะครับผมนะน้าโบ๊ทโอนไวนะลองไปหาดูครับจะได้เห็นนะเดี๋ยวผมเอารูปมาลงให้ดูนะครับผมนะประมาณนี้นะครับน้าโบ๊ทโอนไวเนี่ยนะครับมาเล่นเป็นเอกชัยเพราะว่าหน้าตาสองคนที่เขาเหมือนกัน <laughs> แล้วทางเอกชัยเนี่ยครับมีการแซวของน้าโบ๊ทโอนไวมามีการแซวมานานแล้วว่าเฮ้ยน้าโบ๊ทเนี่ยหน้าตาเหมือนเอกชัยจังเลย จนแล้วจนรอดจนหนังเรื่องนี้ครับผมนะเรื่องหอแต๋วแตกสัปหยดเนี่ยครับทางตัวของคุณเอกชัยเนี่ยนะครับไม่มีเวลามาแสดงนะครับไม่ว่างก็เลยให้น้าโบ๊ทโอนไวเนี่ยมาเล่นเป็นตัวของมดดำหรือทางคุณเอกชัยแทนนะครับผมก็ประมาณนี้โดยที่ตัวของเขาเล่นเนี่ย ไม่มีบทพูดเลย <laughs> คือมาถึงปุ๊บก็มารู้ตัวเอ้าว่าโดนจับแล้วครับโดนจับแล้วก็ถูกอะไรนะถูกไอตัวของ อะไรนะ คุณ ชื่ออะไรนะน้าอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้พี่ของแจ๊ดนะครับพี่ของแจ๊ดนะครับน้าหลุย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 นะครับน้าหลุยเนี่ยนะครับก็เป็นพ่อมดเป็นแม่มดฝ่ายโกงนั่นแหละนะครับเป็นผู้ร้ายอะไรประมาณนี้โดนน้าหลุยนะครับผมนะได้ทำการเย็บปากนะครับผมทำให้ตัวของน้าโบ๊ทโอนไวเนี่ยหรือคนที่เล่นแทนคุณเอกชัยเนี่ยไม่มีบทพูดเลย <laughs> นอนนิ่งอย่างเดียวครับอุ้มอุ้มอุ้มอย่างเดียวสุดท้ายก็ตายนะครับโดนทุบหัวตายนะครับก็เลยประมาณดีเหมือนกันตายไปคนจะได้ไม่ต้องมาถามแล้วว่ามันหายไปไหนเลยประมาณนี้นะครับผมนะประเด็นที่8ครับเรื่องนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะ มีการเอาคุณปุ้มปุ้ยครับมาเล่นหนังนะครับเพราะว่าคุณปุ้มปุ้ยเองนั้นผมตอนหลังๆเนี่ย ผมรู้แหละว่าเขาเป็นนักแสดงนะครับผมนะแต่ผมไม่ได้เห็นเขาแสดงมานานมากแล้ว หลักๆหลังๆเนี่ยนะครับผมเจอคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยนะครับผม มาทำอะไรนะ มาเล่นนะครับมาใน TikTok ใน YouTube บ้างอะไรประมาณนี้นะครับและผมก็ติดตามผลงานเขาอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าเขาก็โอเคน่ารักแหละนะครับดูดีเขาก็มีสามีมี มีลูกที่น่ารักแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะมาเล่นหนังแล้วนะครับพอเอาคุณปุ้มปุ้ยมาเล่นหนังเนี่ยนะครับคือแววตาการเล่นการแสดงเขาเนี่ยมันแบบ เขาคุมอยู่ <laughs> มีบางฉากที่เขาเล่นกับไอ้ตัวของไอ้แพนด้าไอ้แพนเค้กอะไรเนี่ยนะครับแพนด้านะไอ้แพนด้าที่ให้พยายามให้แพนด้าไปอาบน้ำไปเปลี่ยนสีเสื้อผ้าเนี่ยคือผมมองแล้วผมก็ขำแต่คนปุ้มปุ้ยเขาแบบ เขากั้นขำได้ยังไงวะ <laughs> มันใช้ได้นะครับเป็นการเซอร์ไพรส์ผมอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าคุณปุ้มปุ้ยเขาไม่ได้เล่นหนังนานแล้วไม่น่าจะเล่นได้อาจจะเป็นแค่ตัวแวบๆแวมๆเลยนะครับแต่เขาเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่9นะครับผมนะผมขอยกความดีให้กับเรื่องของความสยองการแต่งหน้าแล้วก็การแต่งผีกันแล้วกันนะครับผมโดยหนังเรื่องนี้นะครับ ผมเคยมองว่าหนังผีในปี 2567 เนี่ยมีเรื่องไหนบ้างที่มันน่าสนใจสำหรับหนังผีไทยเนาะ เท่าที่ผมดูนะครับผมนะจะมีเรื่องของธี่หยดนะครับมีการแต่งหน้าผีได้ค่อนข้างหลอนเลยนะ ในตอนที่แบบว่ามีผีอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้ผมดูแล้วผมรู้สึกหลอนนะคือแบบโอ๊ยแม่งเจ๋งอ่ะมีการแต่งมีการทำ character เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆในขณะที่ตัวของเหมยลุกเองนะครับมันเป็นค่อนข้างที่ jump scare ซะมากกว่าถามว่าแต่งผีมันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับในขณะที่ของอะไรนะตัวของเรื่องไอ้เรื่องสัปเหร่อเนี่ยนะครับแต่งผีหรอมันได้ตลกซะส่วนใหญ่มีความตกใจบ้างเล็กๆน้อยๆในบางฉากแต่ในเรื่องของการแต่งผีในการทำ character ผีในเรื่องในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมองรู้สึกว่าตัวของหนังเรื่องธี่หยดเนี่ยทำได้ดีมากๆใช่ไหม ใช่ธี่หยดปะใช่ใช่ธี่หยดนะครับผมนะพอมาเป็นหนังเรื่องของ หอแต๋วแตกเนี่ยนะครับเฮ้ยทำดีมากเลยอ่ะคือบางมุมกล้องนะครับบางมุมกล้องบางฉากบางอะไรการใช้แสงการซูมหน้าการอะไรสักอย่างเนี่ยนะหลายๆอย่างเนี่ยนะครับรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมทำแล้วมันหลอนอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง jump scare สักทุกอย่างก็ได้หนังผีไทยเนี่ยนะครับมันติดปัญหาตรงที่ประมาณว่ากูคิดอะไรไม่ออกกู jump scare อย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวโผล่มาหน้าผีเว่เว่อะไรประมาณนี้แต่คืออันเนี้ยบางฉากมันเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าอ๋อผีมันต้องออกตรงนี้นะแต่คือความหลอนในการแสดง acting ในการแสดงมุมมองในการอะไรใหม่ๆเนี่ยมันหลอนจริงๆนะมันหลอนมาก ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมตัวของแพนเค้กนะครับมาถามไอ้ตัวของไอ้ ของคุณจตุรงค์กับอาโคยเนี่ยนะครับถามว่าเฮ้ยคืนนี้จะนอนไหนนอนแบบโอ้โหคุณไปถึงไฮโซเป็นถึงคนระดับไหนมานอนแค่แบบนี้ได้ยังไงวะอะไรประมาณนี้นะครับก็นอนได้ ตัวของแพนเค้กเองเนี่ยก็เลยฉันจะไปนอนที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวของคุณจตุรงค์ก็บอกเลยว่าเอ้ยฉันนอนได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่หันไปมองอีกทีนึงคือแบบเขาหันไปมองปุ๊บหันไปหันมาคือเรารู้แล้วว่าอ๋อมันต้องมีผีอยู่ในเตียงมันต้องมีผีอยู่ในมุ้งอะไรประมาณนี้เพราะคือแบบ ตีมันมาอย่างนี้อยู่แล้วแล้วพอ กล้องหันไปที่มุ้งอะครับผมนะมันเห็นผีจริงๆนะคือเราถูกเว้ยว่าเจอผีแต่คือแบบเฮ้ยคือมุมกล้องและการแต่งหน้าอะไรมันหลอนจริงๆนะมันโอ้ยมันตกใจอ่ะคือไม่ต้องใช้เสียงครับผมนะหันไปปุ๊บโอ้โหหลอนเนี่ยอย่างนี้คือหลอนจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนังเรื่องนี้นะครับผมยกยอดให้เรื่องการแต่งผีนะครับผมนั้นดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่9เนี่ยผมขอต่อเนื่องในประเด็นที่10แล้วกันประเด็นที่10เนี่ยเรื่องของเนื้อหาเนี่ย ผมดูหนังของพจน์อานนท์มาหลายเรื่องนะครับผมแล้วพจน์อานนท์เนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะรู้กันดีอยู่ว่าหนังของพจน์อานนท์เนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่ด้นสดกันซะเยอะคือมีอะไรที่เป็นกระแสในตอนนั้นก็คือหยิบมันยำในหนังกันซะเละเทะเลยทีเดียวทำให้พักหลังเนี่ยผมไม่ค่อยอยากดูหนังของพจน์อานนท์แล้วนะครับแต่หนังเรื่องนี้ มันยังไงดีวะไปลองดูหน่อยละกันพอไปดูแล้วครับผมนะมันเปลี่ยนมุมมองเราไปได้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันมีเนื้อหาเว้ยมันมีเนื้อหามันมีมุมกล้องมันมีเรื่องของการใช้ CG มีเรื่องของการใช้ในการต่อสู้มันดูมาแล้วไม่เฟกอะครับผมมันดูแล้วแบบเอ้ยมีการท่องคาถามีการปล่อยพลังมีการแบบแวบไปแวบมา เฮ้ยมันทำดีอะครับ CG ผมยกให้ว่าดีมากเลยนะเป็นแบบขึ้นหิ้งเลยดีกว่าน่าจะเป็นหนังพจน์อานนท์เรื่องแรกที่น่าจะมีรายได้สูงมากๆเลยเพราะพจน์อานนท์เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ เขาจะทำเป็นภาคที่10โดยที่ภาคที่9ยังไม่มีเขาบอกว่าถ้าภาคที่10เนี่ยทำแล้วมีรายได้ดีนะครับเขาก็จะกลับไปทำเรื่องภาคที่9แทนแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีนะครับประมาณว่ากระแสตอบรับมันจบแล้วนะครับสำหรับการทำหนังของเขาเนี่ยเขาจะหยุดที่ภาคที่10แล้วเขาก็จะทำเรื่องอื่นต่อแล้วนะครับก็จะไม่ทำหนังเรื่องหอแต๋วแตกแล้วน่าจะพอแต่ผมดูหนังเรื่องนี้แล้วบอกได้เลยว่าภาค9ต้องมาและดีไม่ดีภาค11อาจจะมาด้วยก็ได้เพราะว่า คนอย่างพจน์อานนท์นะครับเวลาเขาทำอะไรนะครับผมนะผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำแบบแค่สนุกนะแต่เขาทำแล้วเขาสะสมประสบการณ์ไปด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าหอแต๋วแตกภาคนี้นะครับมันเป็นการบ่มเพาะสะสมประสบการณ์ตกตะกอนได้อย่างเยอะมากๆทำให้หนังเรื่องนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆไม่ว่าเรื่องของการต่อสู้ CG มุมกล้องธีมหนังเอ้ยมันดีว่ะเฮ้ยมันไม่ขี้เหร่นะถ้า10คะแนนนี่ผมให้11เลยนะครับถ้า พูดถึงหนังพจน์อานนท์เนี่ย10คะแนนปกติ1 2แทบไม่เคยดูเลยก็ว่าได้นะครับเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าหนังพจน์อานนท์เป็นหนังแบบมันไม่ค่อยจะมีบทอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าวะมันไม่ค่อยมีธีมส่วนใหญ่ก็เอาแค่คนหล่อๆมาเล่นมีโชว์ตูดโชว์อะไรบ้างเป็นเรื่องตามภาษาคือแต่เรื่องนี้มันดีจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยนะว่าดีจริงๆนะครับผม มาถึงตอนที่11กันแล้วกันนะครับมีการเอาพระมหาสมปองนะครับผมตอนนี้ก็สึกแล้วเนาะแต่เอามาใส่จีวรใหม่แล้วก็เป็นตัวปิดท้ายนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นพระมหาสมปองเนี่ยนะครับเอามาเล่นหนังด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีการแซวว่านะครับอีกคนน่ะไปไหนเลยประมาณนี้นะครับพระมหาสมปองก็บอกอ๋ออีกคนเนี่ยถ้ามาบวชไม่ได้ละถ้ามาบวชอีกทีก็คงบวชเป็นชีแล้วล่ะ <laughs> มีการแซวนะครับแล้วบอกว่าตอนนี้เขาคงไม่ว่างหรอกก็คงทำน้ำพริกอะไรของเขาอยู่นั่นแหละนะครับผมนะเป็นการที่แบบมีการเอาพระมาแซวแต่ก็เล่นดีนะเล่นดีมองรู้สึกว่ามัน ภาพลักษณ์ของคุณสมปองครับผมนะยังเป็นภาพลักษณ์ที่ ใส่ชุดใส่จีวรแล้วมันแลดูทรงพลังอยู่นะมีการคำพูดคำจามันรู้สึกทรงพลังและรู้สึกเคยได้ฟังเขากับเขาว่าเขาอาจจะกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่งมั้งแต่ผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับอ่ะประเด็นที่12ครับผมเรื่องของการเอาหนังเรื่องปอบหยิบในตำนานเนี่ยนะครับมาแซวเพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับหนังเรื่องปอบหยิบเนี่ยเป็นหนังในตำนานขึ้นหิ้งเป็นหนังผีไทยอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าจะมีด้วยกันประมาณ11 12 ภาคผมจำไม่ได้แล้วเยอะมากๆผมเองดูแทบทุกภาคเลยนะครับพอภาคหลังๆเนี่ยภาคที่10ภาคที่11ผมจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่รู้แค่ว่าหนังปอบหยิบเนี่ยนะครับมันเป็นหนังตำนานขึ้นหิ้งของคนไทยด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะหนังปอบหยิบแรกๆรู้สึกว่าปอบหยิบนั้นจะเป็นตัวร้ายเนาะแล้วก็ทำการต่อยอดอะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนหลังๆรู้สึกว่าปอบหยิบน่าจะเป็นตัวช่วยพระเอกซะมากกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะเหมือนก็จะมีผีมีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วก็คุณปอบหยิบเนี่ยนะครับก็ไปช่วยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตำนานปอบหยิบยังคงอยู่นั่นเองนะครับทำให้หนังเรื่องนี้นะครับเอาปอบหยิบมาแซวนะครับแซวถูกจังหวะเลยเนาะผมว่าคุณพจน์อานนท์เนี่ยเขาคงวางแผนอะไรไว้อย่างเยอะและอย่างแยบยลมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่13ที่ผมจะพูดถึงนะครับผมนะประเด็นที่13เนี่ยนะครับมีการเอาเรื่องของสุขุมวิท11นะครับผมมาแซวกันเรื่องของการรบกันของอะไรอ่ะของเพศที่3ผมพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเพศที่3นะครับผมนะเอามาลบกันอะไรประมาณตีกันแล้วนะครับซึ่งผมเองก่อนที่จะได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยคุณพจน์อานนท์เนี่ยเขาเอาหนังคือเอาประเด็นอะไรมาใส่ก็ได้เหรือวะคือแบบเหมือนกับว่าหนังจะประกาศฉายอยู่แล้วพอมีประเด็นนี้มันน่าสนใจปุ๊บคุณพจน์อานนท์บอกเอ้ยหนังขอหยุดฉายขอพักเรื่องการฉายไว้ก่อนเราจะมาถ่ายทำไอ้เลยนะประเด็นของไอ้ซอย11เนี่ยนะครับเอามายัดในหนังแล้วผมก็คิดในใจโอ้ยมันได้หรือวะ <laughs> มันจะตัดต่อยังไงวะคือแบบมันหนังผีแล้วมันจะมาโยงเรื่องนี้ได้ยังไงแต่พอดูหนังเรื่องนี้แล้วครับ มันมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นในเรื่องของประเด็นที่5ประเด็นที่5เนี่ยที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของตัวของอะไรนะ ตัวของคุณโกติอะครับที่เล่นเป็นตัวของแพนเค้กใช่ไหมแพนเค้กเนี่ยก็พาเด็ก17ไปนอนนะครับทำให้ตัวของแพนเค้กพยายามพูดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยตั้งแต่เนี่ยกูพาเด็ก17ไปเดี๋ยวกูต้องไปขึ้นศาลและกูต้องไปขึ้นศาลนู่นขึ้นศาลนี่ไปคือพยายามพูด เขาเรียกว่าพูดเป็นแนวผมก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณพจน์อานนท์เนี่ยเขาถ่ายตรงนี้ไว้นานแล้วหรือเพิ่งไปถ่ายซ่อมเพราะตัวของแพนเค้กเนี่ยนะครับพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปขึ้นศาลแล้วเนื่องจากไป เอามันเกี่ยวกับเด็กอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับพอตอนท้ายเนี่ยมีการแซวเรื่องของสุขุมวิท11เนี่ยก็คือประมาณว่าตัวของแพนเค้กเนี่ยต้องไปขึ้นศาลแล้วก็มีตัวของพวกกระเทยอะไรพวกนี้นะครับผมนะพวกของเพศที่3เนี่ยนะครับก็ไปรุมด่ากันอะไรเงี้ยออกมาเลยเหมือนกับว่าไม่พอใจที่แบบไปทำอนาจารเด็ก11เด็ก17อะไรประมาณนี้นั่นเองแล้วสุดท้ายนี่ก็คุณแพนเค้กก็ไป แบบwhat the fucker <laughs> บนสะพานลอยโชว์ตรงโชว์ตูดเปิดกระโปรงเปิดอะไรนั่นแหละนะครับผมเป็นการแซวแซวเป็นการล้อเลียนกันหยอกล้อกันอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็มาโดนรุมสกรัมอยู่ด้านล่างแล้วก็มีฉากปงปีนอะไรทุบปูนแบบเละเทะกันทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นการที่แบบว่าถ้าวางแผนไว้ ก็น่าจะเป็นการวางแผนหนังที่แยบยลมากๆเพราะว่าผมมองคิดอยู่ว่า ตลอดทั้งเรื่องเลยเนี่ยเป็นการถ่ายทำที่อยู่บ้านนอกนะครับผมนะแล้วก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ เห็นบอกว่าเอาประเด็นเรื่องของซอย11สุขุมวิทเนี่ย มาปิดท้ายมันจะปิดได้ยังไงวะคือมันจะโยนไปยังไงมันจะโยงยางไปยังไงถึงบทนั้นได้หรือว่ามันเป็นแค่แบบกิมมิคเล็กๆตอนท้ายมาดูแต่ไม่ใช่สุดท้ายแล้วก็คือกิมมิคตรงนี้ก็มาจากตอนที่คุณแพนเค้กเนี่ยพาเด็กไปเป็นการวางแผนหนังที่ค่อนข้างที่แบบ เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะและมันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ครับผมขอสรุปเลยกันนะครับว่า13ประเด็นที่ผมไปดูหนังเรื่องหอแต๋วแตกในภาคนี้มาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะแล้วก็เห็นวิวัฒนาการของคุณพจน์อานนท์เนี่ยครับทำหนังออกมาในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นการทำหนังแบบลงทุน ผมกล้าพูดเลยนะเพราะตั้งแต่ดูหลายๆเรื่องมาเนี่ยนะครับเหมือนการหยิบประเด็นนู้นประเด็นนี้มาแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ดูผ่านๆไปแล้วก็มีคนไปแซวมีคนไปอะไรใน YouTube ในช่องแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ Facebook ลงไลน์อะไรบูมอะไรพวกนี้เป็นการแซวคุณพจน์อานนท์โอ้ยหนังพจน์อานนท์น่าดูตรงไหนวะเป็นการพูดกันมานานแล้วนะครับทำให้ผมคนหนึงก็น่าจะติดกับในเรื่องของข่าวโซเชียลไปเยอะมากเลยทีเดียวพอผมมาลองเปิดใจเฮ้ยไปดูหนังของคุณพจน์อานนท์หน่อยละกันเพราะว่าคุณพจน์อานนท์เนี่ยจริงๆก็เป็นไอดอลผมคนหนึ่งเหมือนกันนะตอนที่ผมอายุประมาณ 16-17 เนี่ยตอนนั้นที่ผมเรียนอยู่ประมาณสักม.4 ม.5 ตอนนั้นผมติดหนังสือเรื่อง The Boy มากนะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าถ้าอยากไปดาราต้องไปแต่งตัวหล่อๆเท่ๆแถวๆสยามนะครับประมาณนั้นผมก็คนนึงแหละ ผมคนนึงแหละกับเพื่อนผมอีกคนนึงเพื่อนผมหล่อมากนะครับเพื่อนผมหน้าตาเหมือนโดมปกรณ์ลำเลยนะครับอันนี้หล่อจริงอันนี้เพื่อนผมหล่อจริงนะครับผมกับเพื่อนเนี่ยก็แต่งตัวไปแถวสยามนะครับผมเดินทางจากศรีราชานั่งรถเมล์ไปนะครับแล้วก็เพื่อนผมอยู่กรุงเทพแล้วเนาะมันก็รู้ทางนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์อะไรไปถึงสยามก็ไปนั่งนั่งเดินเดินนอนนอนแถวนั้นนะครับเผื่อจะเจอคุณพจน์อานนท์เนี่ยนะครับผมมาเป็น มองเห็นเป็นแมวมองอะไรประมาณนั้นมันเขาเป็นไอดอลผมมานานแล้วนะครับพอตอนหลังๆนี้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่าเขาทำหนังอะไรของเขาวะ แต่หนังเรื่องนี้ผมยอมรับเลยนะว่าคุณพจน์อานนท์ทำหนังได้ดีจริงๆนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ถ้าบอกว่าถ้าทำรายได้200ล้าน300ล้านผมมองว่าไม่แปลกและน่าจะได้มากกว่านั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับผมนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรของเขาหรอกครับอันนี้ผมไปดูแล้วก็มารีวิวจากใจเลยแล้วกันนะครับหนังเรื่องของหอแต๋วแตกภาคนี้น่าดูมากๆนะครับ ผมดูหนังมาหลายเรื่องนะแล้วก็ภาคหลังๆเนี่ยดูหนังแล้วก็หลับแล้วผมก็สุ่มเสี่ยงกับการดูหนังในโรงมากว่าแม่งเอ้ยกูจะดูแล้วจะหลับหรือเปล่าวะหลังๆนี่ผมดูหนังทุกเรื่องแทบจะหลับอย่างล่าสุดที่ผมอยากดูมากๆเลยนะคือเรื่องดูนภาค2นี่อยากดูมากเนื่องจากว่าดูนภาค1ผมเคยไปดูมานานมากแล้วแล้วก็ผมมันหลับคาโรงพอหลับคาโรงกลับมาดูที่บ้านต่อดูออนไลน์ดูทางแพลตฟอร์มต่างๆดูแล้วก็หลับดูแล้วก็หลับดูไม่เคยจบเลยจนผมจับใจความหนังไม่ได้จนต้องไปดู spoil ทางช่องอื่นว่าไอ้ดูน1มันเป็นยังไงวะพอตอนหลังๆก็พูดว่าดูน2เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับผมนะมันฉีกกฎ ฟิสิกส์ฉีกกฎหนังเรื่องของการสู้รบจักรวาลอย่างดีมากมากๆเลยผมก็อยากจะไปดูมากๆสุดท้ายผมก็มาจบที่หอแต๋วแตกเลยรู้สึกว่า ค่าตั๋วที่เสียไปในวันนี้คุ้มค่าไม่รู้สึกว่าน่าเสียดายเลยเป็นการดูที่หนังดูแล้วไม่หลับดูแล้วรู้สึก มันอิ่มเอมนะครับถอดสมองเลยอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะผมไปแบบไม่ได้คาดหวังเลยนะหนังพจน์อานนท์ผมดูแบบนี้ผมตั้งใจว่ากูดูค่าเวลากูแค่อยากจะดูเฉยๆไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไรดูพยายามไม่ยึดติดอะไรแล้วก็ไม่คาดหวังด้วยปรากฏว่าเฮ้ยหนังแม่งดีว่ะดีจริงๆนะครับ ไปลองดูแล้วกันนะครับกับหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับผมนะก็เพิ่งเข้าโรงได้ไม่นานนี้เองนะครับเพิ่งเข้าโรงได้วันที่14 18เลยเนี่ยใช่ไหมโอ้ยวันนี้17แล้วนะครับน่าจะประมาณวันที่14มั้งแต่ผมจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้ไปลองรับชมดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงซะช่วงนี้ผมก็จะกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับเนื่องจากว่าเด็กปิดเทอมแล้วก็มีเวลามากขึ้นนะครับผมหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ช่างแม่งเถอะครับผ่านไปมั่งแล้วกันเนาะฟังแค่เอาสนุกก็แล้วกันนะครับผมยังไงขอขอบคุณทุกคนนะครับผมช่วยติดตามช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ